ชูก้า BTS เปิดเผยว่าอะไรที่ทำให้เขาร้องไห้ได้ ขนาดสมาชิกยังไม่รู้เลย สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่วง Style News ของเราจะมาพูดถึง หนุ่มชูก้าคนจริงหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ เช่นเคยค่ะ แอดจะนำเรื่องราวต่างๆมาฝากทุกๆคนกัน ถ้าใครทราบกันแล้วก็ถือว่าฟังกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ถ้าทุกคนนึกถึงชูก้าหรือมินยุนกิค่ะ ทุกคนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก นอกจากความสามารถทางด้านดนตรีที่ครบองค์ประกอบ การแรปที่สุดมาสุดโหด อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันดีเลยนะคะ ก็คือชูก้านั้นเป็นหนุ่มที่คนจริงแรปเปอร์หน้าหวานค่ะ คนโหด คนจริงสมชื่อ แน่นอนค่ะว่างานนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องทำให้เขาร้องไห้ออกมาได้ ขนาดเหล่าสมาชิกทั้ง หก คนนะคะ ยังตอบไม่ถูกกันเลย ที่ผ่านมาค่ะ BTS ได้สัมภาษณ์กับ Vanity Fair ซึ่งเหล่าสมาชิกนะคะได้แข่งขันในเกมโชว์ของตนเองนะคะ เพื่อค้นหาว่าเหล่าสมาชิกรู้จักกันดีมากแค่ไหน สมาชิกแต่ละคนนะคะก็ได้ถูกถามคำถามเกี่ยวกับตนเองออกมา ซึ่งพวกเขานะคะได้เขียนคำตอบลงไปในกระดาน แล้วถามคำถาม แล้วใครสามารถตอบถูกได้นะคะก็จะได้คะแนนไป แล้วพอถึงคิวหนุ่มชูก้าคนจริงค่ะเหล่าสมาชิกก็ได้หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน กับคำถามที่หนุ่มชูก้าได้ถามนั้นก็คืออะไรที่ทำให้ผมร้องไห้ออกมาได้เหล่าสมาชิกก็ได้คิดว่าคำถามนี้เป็นเรื่องที่ง่ายนะ แต่มันพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากกว่าที่พวกเขาคิดในตอนแรกค่ะ อาร์ เอ็ม คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายนะ แต่จองกุกและจิมินค่ะได้ตอบเป็นคนแรก และได้ยกมือขึ้นนะคะหนุ่มจองกุกน้องเล็กได้เล่าว่า เมื่อคุณหาวใช่ไหม การที่เราหาวจะทำให้น้ำตาของคุณนั้นไหลออกมาได้ ชูก้าได้ตอบว่าผิดไม่ใช่การหาวนอนอย่างที่จองกุกพูด เรื่องนี้ทำให้เหล่าสมาชิกสับสนค่ะ เมื่อเขาบอกว่าคล้ายกัน เรื่องนี้ค่ะพี่จินได้สงสัยว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ต่างออกไป เช่นการหาวหรือไม่ เขาก็พยายามเดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่ งั้นคอนเสิร์ตอีกแล้วหรอ ชูก้าได้พูดขึ้นว่าใกล้ๆกับคำตอบที่ถูกต้องแล้วหนุ่มวีนะคะกล่าวเสริมและพยายามที่จะเดาว่า เมื่อคุณแปรงฟันแล้วขูดลิ้นของคุณใช่ไหมชูก้าได้พูดเป็นในว่ามันรู้สึกอย่างนั้นคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้ทำเอาเหล่าสมาชิกนั้นนะคะ คิดหนักกันอยู่พอสมควร ในที่สุดค่ะ หลังจากที่เหล่าสมาชิกเดายังไงก็เดาไม่ถูกสักที ชูก้าได้เฉลยว่าอะไรที่ทำให้เขาร้องไห้ได้สำเร็จ ในที่สุดค่ะ เขาก็ได้เปิดเผยความจริงว่า นั่นก็คือการกินวาซาบิทำเอาเหล่าสมาชิกนะคะลั่นหนักมาก วาซาบิทำให้ชูก้าคนจริงร้องไห้ไม่มีใครคาดคิดนะคะ รวมถึงเหล่าสมาชิก BTS ด้วยเช่นกัน หวังว่ามันจะเป็นเครื่องปรุงนะคะทำให้ชูก้าต้องเสียน้ำตา นอกจากนี้นะคะ ชูก้ายังได้เปิดเผยในการสัมภาษณ์อีกครั้งว่า เขาสามารถจัดการกับอาหารเผ็ดได้ดี ชูก้ายังได้อธิบายถึงความรู้สึกการกินวาซาบินะคะ และสิ่งนี้ทำให้เขาร้องไห้ออกมาได้ เขาได้กล่าวว่า ผมกินวาซาบิได้ คุณไม่สามารถหายใจเข้าด้วยจมูกของคุณได้ แต่ด้วยปากของคุณเท่านั้นหลังจากที่หนุ่มชูก้าได้เปิดเผยนะคะว่าซาบิทำเอาเขาร้องไห้ได้ คู่ปรับคู่กัดได้เกิดขึ้นอีกรอบค่ะ จิมินนะคะมีความคิดว่าเขาจะทำเค้กวาซาบิสำหรับวันเกิดชูก้าให้ เมื่อหน้าที่ของหนุ่มจิมินนะคะ มักจะรับผิดชอบในการตกแต่งเค้กอยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องนี้นะคะหนุ่มชูก้าได้ถามว่าอะไรที่ทำให้เขาร้องไห้ออกมาได้เหล่าสมาชิกทั้งหกคนก็คือคาดไม่ถึงนะคะและเดาไม่ถูกสักทีคิดหนักกันอยู่พอสมควรวาซาบิทำชูก้าคนจริงร้องไห้
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ